อืม โอ้ยฮ้อนฮ้อน สบายดีทุกคนสวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ มาพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้อง ห่างหายไปนานเพราะว่าช่วงนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดต่อเติมบ้าน เละเทะเบิดข้างหลังนี่ บ่ค่อยมีเวลา มาเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเวลานิดนึงนี่ ก็เลยสิมาเฮ็ด มื้อนี้สิมาเปิดเมนูสิเฮ็ด เสือร้องไห้เสือขี้ไห้แหละพี่น้อง นี่พี่น้องเฮาหมักเรียบร้อยแล้วเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง ยากโลด ย่างโอ้ ตกเลยนี่ก็ได้ ย่างเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย เตามันน้อย มักใส่ข้าวคั่วกับตำพริกไทยใส่พี่น้องเอ้ย คือสิคือสิได้แหละพี่น้องมึง คือสิได้แหละเนาะสีแบบนี้ ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้ หาก็สิมาลองเบิ่งนี่ เรียบร้อยมาซอยกันเลยนี่ เสือร้องไห้เฮา เสือสะดุ้งไฟเสือขี้ไห้แหละ ทั้งกินทั้งย่างไปนำพี่น้องเอ้ย มันสีมันจะคือเหลือดำๆโอ้พี่น้องเอ้ยซอยเลยเด้ อืม โอ้ยฮ้อนฮ้อน โอ้ยสุกโพดแล้วนี่ นี่แจ่วเฮา เฮ็ดมาเรียบร้อยอืม ใส่กับผักข้าวเหนียวอยู่นี่พี่น้อง โอ้ย ผักก็มีหมักถั่วพูแล้วก็ เอ่อ ผักหยังลืมชื่อเลยที่เขาใส่มักใส่อ่อมอะพี่น้อง ผักชีผักชีลาวแหละ มาเด้อมาเด้อ กินไปนำย่างไปนำ เบิ่งคำแรกแหกมานเบิ่ง ขมอำลำ แจ่วบี้พี่น้องเอ้ย อืม อืม มันอยากเหนียว สุกแล้วพี่น้องเอ้ย อุ่นไว้ข้าหันแล้ว อืม อันนี้มันมัน สมชื่อว่า เสือร้องไห้เหนียว มันกินยากมันก็เลยไห้มั้ง ปิดไว้พี่น้อง อย่ามันเย็น อืม อืม พุ่นน่ะ จำซิวๆเอาพี่น้องจำหลายเผ็ด อืม อืม คุยแล้ว อืม ขมอำลำเลย อันนี้ บ่ต้องซอยก็ได้เลย จีกิโลเนาะ <coughs> ว้า อืม บ้า แซ่บ มันมัน อืม กรุบๆเลย ปวดเบิดขมับ <laughs> กรามก็ปวดพี่น้องเอ้ย เสือขี้ให้เฮ็ดแล้ว ขมับนี่ปวดเบิด <laughs> มันเหนียว อืม อืม โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้อง ปวดขมับ <coughs> โอ้ย เหนียวคักเว้ย โอเคเนาะพี่น้อง สั้นเขาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะบ่ไหว ปวดขมับแฮะ <laughs> เหนียวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอย่างไรก็ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เขามาเบิ่งช่องของเราไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย